ธรรมที่แสดงอยู่ทุกคืนทุกคืน ถึงแม้เราจะไม่เข้าใจ เราก็หมั่นฟังไว้เถอะ วันนี้ไม่เข้าใจวันหนึ่งข้างหน้าต้องเข้าใจ เพราะธรรมบางอย่างเป็นธรรมที่ลึกซึ้ง คราวนี้จะ การแสดงไปนั้น ก็ต้องว่าไปตามหมวดของธรรม ถ้าไป ยกธรรมขั้นต่ำบ้างขั้นสูงบ้างมาปะปนกันแล้ว มันก็จะยุ่งเหยิงหมด ธรรมที่แสดงอยู่ทุกคืนทุกคืนนี่เป็นธรรมเบื้องสูง เป็นปรมัตถะหมดทั้งนั้น ธรรมที่เกี่ยวกับสังโยชน์ธรรมทั้งหลายอันเป็นเหตุแห่งสังโยชน์ คือที่ผูกสัตว์ไว้กับโลก ไม่ให้ลุล่วง พ้นเข้าถึงพระนิพพาน เรียกว่าสังโยชน์ คือเครื่องผูกเอง เหมือนกับเราเอาเชือกเอาไหมเอา ด้ายเอาเชือกอะไรก็ตามที่เหนียวแน่น ผูกไว้ไม่ให้ไป ทีนี้ธรรมก็เช่นเดียวกัน มันผูกจิตของเราไว้ ไม่ได้ผูกขาผูกคอ ผูกจิตของเราไว้ เรียกว่าสังโยชน์ และผูกลึกเสียด้วย ไม่ได้ผูกอยู่ภายนอกจิตผูกอยู่ภายในของจิต ที่ลึกที่สุดของจิต ที่สุดของจิตผูกไว้ จึงเรียกว่าสังโยชน์ มีเกี่ยวกับ <coughs> มีอยู่ เกี่ยวกับอารมณ์ อารมณ์ของคนเรา อารมณ์นั้นมีอยู่สองอารมณ์ อารมณ์หนึ่งเรียกว่าอิทธารมณ์ คือ <coughs> อารมณ์ที่รักใคร่พอใจ ที่เกิดมาจากทวารทั้งหก คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากระทบ กับ <coughs> ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ จิตของเราก็รับเอาไว้ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตทั้งสิ้น อิทธารมณ์นี่ อารมณ์ใดก็ตาม ไม่ว่าที่เกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับเสียงเกี่ยวกับรสเกี่ยวกับกลิ่น เกี่ยวกับโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพะที่กระทบกายเรา เมื่อสิ่งใดที่เป็นสิ่งชอบใจเราแล้ว นั่นเรียกว่าอิทธารมณ์ หรืออารมณ์ที่พอใจ นี่แหละเป็นเหตุหนึ่ง และจิตของเราก็ ยึดเอาไว้ จำเอาไว้ จึงเกิดเรียกว่าอุปาทาน อุปาทานก็คือความที่จิตยึดมั่น ถือมั่น ในกามคุณทั้งห้า และในอารมณ์ที่ชอบใจ ความยึดมั่นนั่นแหละ เป็นบ่วง ที่ผูกไว้ เมื่อ ปฏิบัติธรรมแล้ว ผู้ที่เจริญวิปัสสนาแล้ว จึงทำการละที่สอนให้ละ ละสิ่งที่กระทบ กายกระทบจิต ที่เกิดกับจิตที่เกิดกับกาย ที่ให้ละ ตัวที่ละก็คือตัวตัณหาทั้งนั้นไม่ใช่ตัวอื่น เป็นตัวตัณหาทั้งสิ้น นั้นเมื่อเราละ สิ่งที่ผัสสะรับมาตารับมาหูรับมา เราต้องรู้ว่าตัณหาตัวนี้คือตัวอะไร ถ้าเกี่ยวกับความรักใคร่หรือความพอใจหรือความยินดีแล้ว พวกกามตัณหาทั้งสิ้น กามตัณหาก็คือพวกราคะนั่นเอง ให้เรารู้จักหมวดธรรมอย่างนี้ เรียกว่ามีปัญญา ไม่ใช่ละโดยไม่รู้ว่านี่คือตัวอะไร พอกระทบพอตาเห็นก็ละ หาได้นึกไหมว่าที่เราเห็นเราชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเราชอบ ก็เป็นกามตัณหา ถ้าสิ่งที่เราเห็นนั้นเราไม่ชอบก็เป็นวิภวตัณหา เป็นฝ่ายโทสะ เราต้องรู้อย่างนี้ จึงจะเรียกว่าเป็นปัญญา ข้อสองธรรมเป็นเหตุแห่งอุปาทาน ก็คือกามคุณห้า และอารมณ์ที่พอใจ เราระลึกถึงจิตของเรา เรามีสติ ระลึกที่จิตของเรา ว่าเรานี่มีอารมณ์ชนิดนี้มากน้อยแค่ไหน มันเกิดอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่ได้รับผัสสะ <coughs> จากภายนอกจากรูปเสียงกลิ่นรส คือตาหูของตาหูจมูกลิ้นกายของเราไม่ได้รับผัสสะอย่างนั้นแต่ก็เกิดอารมณ์ชนิดหนึ่งที่จิต ที่เรียกว่าธรรมอารมณ์ คือความนึกคิดขึ้นมาเอง ก็ มันจะเอาของเก่า ของอดีตที่ล่วงมาแล้ว เพราะเราเคยประสบพบ ในอารมณ์ที่รักใคร่พอใจมีอยู่ หรือเราชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ หรือเราชอบคนหนึ่งคนใดอยู่ มันฝังอยู่ที่จิตเรา ก็เอามานึกมาคิด อยากจะได้เช่นนั้นอีก นั่นแหละ อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะเป็นกิเลสมาจากกามคุณห้าทั้งสิ้น ไม่ได้มาจากอื่น ไม่พ้นไปจากนั้น มีอยู่ในพระสูตร พระพุทธเจ้า ทรงกล่าวไว้ว่า มีนายสัญชัยคนหนึ่งชื่อนายสัญชัย เป็นคนเฝ้าอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสี เป็นผู้เฝ้า อุทยาน ที่อุทยานนั้นมี <coughs> เนื้อสมันตัวหนึ่ง ชอบมากินหญ้าในสวนอุทยานนั้น เนื้อสมันกับตัวคล้ายควางเลยแต่เขา ลุ้นปลายเขา ไม่แหลม เรียกว่าเนื้อสมันแต่ไม่โตเท่ากวาง มากินหญ้าที่ในอุทยาน เมื่อพระเจ้าพาราณสีไป ประพาสอุทยานพบนายสัญชัย ก็ถามว่าที่มาเฝ้า พระราชอุทยานอยู่นี้ได้พบสิ่งอะไรที่แปลก ประหลาดมาก นายสัญชัยว่าไม่มีสิ่งอื่นแต่พบสิ่งที่แปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือมีเนื้อสมัน มากินหญ้าในสวนอุทยานนี้ อยู่เสมอ และเนื้อสมันตัวนี้ งามมาก พระราชาก็ อยากจะได้เห็นเนื้อสมัน แต่จะทำอย่างไรจะจับมันก็วิ่งเสีย นี้นายสัญชัยผู้เฝ้า อุทยานก็ กราบทูลว่า เขารับอาสา ที่จะให้เนื้อสมันนี้ เข้าไปถึงพระราชวังได้ แต่ขอน้ำผึ้ง สัก หน่อย สักพอประมาณ พระราชาก็ประทานน้ำผึ้งให้ นายสนใจก็ ออกอุบาย คือใช้น้ำผึ้งไปทาที่ หญ้าใบหญ้า ไปทาไว้ทั่วๆไป เนื้อสมันนั้นเมื่อมากินหญ้า ก็ได้กินน้ำหญ้ามีรสหวานโดยน้ำผึ้งทาใบ ก็ติดอกติดใจมา ขี่เขาเรื่อยจนนายสนใจนั้นเข้าใกล้ได้ ก็ไม่วิ่ง จนอยู่มาภายหลังเห็นว่าเนื้อสมันนี้มีความเชื่องมาก เพราะถึงเวลาแล้วเป็นต้องมาเพราะติดใจในรสของน้ำผึ้ง โดยตนเองไม่รู้ ทีนี้ก็เมื่อพระราชาไปประพาสอุทยานอีก ก็กราบบังคมทูลว่า ขอให้ พวกเสนามาตย์ จัดแจง หาเสื่อลำแพน มาบุสองข้างทางถนน จากอุทยานนี้ไปจนถึงพระราชวัง แล้วก็ให้เอากิ่งไม้สดๆมาปักไว้ที่กลางทางถนน ให้เป็นพุ่ม คล้ายๆกับป่า พระราชาก็อยากจะทอดพระเนตร เนื้อสมันนั่นสั่งให้อำมาตย์ เสนาต่างๆช่วยกันระดมหาเสื่อลำแพนมา กันทั้งสองข้างถนน เพื่อไม่ให้ เนื้อสมันมันตกใจหรือมองเห็นสิ่งอื่นแล้วมันขาดกลัว พอทำเสร็จนายสนใจก็ ถือหญ้าไป จุบน้ำผึ้ง ไอ้เนื้อสมันก็ตามนายสนชัยไปเรื่อย เพราะสองข้างทางไม่พบผู้พบคนมีเสื่อลำแพนกั้นเสียแล้ว จนเข้าไปถึงใน บริเวณกำแพงพระราชวัง ก็มีหญ้ามีอะไรขึ้นอยู่ กวางก็เข้าเนื้อสมันก็เข้าไปเล่นอยู่ใน ราชวัง พระราชาก็ตลอดถึง พระชายาหรือพระราชบุตราบุตรีเสนาผู้ใหญ่ก็ได้ทอดได้ช่วยได้ชวนกันชมเป็นความชื่นใจ ดีใจ นี่ เห็นไหมเพราะรสอย่างเดียว รสหวานอย่างเดียว เนื้อสมัน ถูกเขาลวงเข้าไปถึงในพระราชวังได้ เขาจะจับฆ่าแกงกินเสียก็ได้ เพราะมันติดรสหวานของน้ำผึ้ง พระพุทธเจ้าแสดง แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง พญาราชสีห์ มี <coughs> นายโกบาลหนึ่งคนหนึ่งเป็นผู้เลี้ยงโคของ คหบดีผู้มั่งคั่งเอาไปเลี้ยงในป่า เพราะว่าเป็นฤดูของการทำนา ถ้าเลี้ยงในพื้นที่ใกล้ที่อยู่ก็จะไปกินข้าวในนาเขา จึงพาไปเลี้ยงที่ในป่าที่มีหญ้ามีภูเขา ไปตั้งกระต๊อบอยู่แล้วก็ตั้งกันคอกวัวไว้ เมื่อไปเลี้ยงแล้วก็ ทางเศรษฐีทางคฤหบดีพอไปถามว่า ตั้งแต่นำวัวไปเลี้ยงที่นั้น มีเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่ทำให้วัวอยู่ ปกติหรือไม่ปกติ นายโกบาลนั้นก็รายงานว่า มีอยู่ราชสีห์ตัวหนึ่ง มาคอยวนเวียน ทำให้วัวตกใจ กลัว แต่ราชสีห์ที่มาวนเวียนนั้นมัน ติดนางกวางตัวเมีย คือเห็นนางกวางตัวเมียสวยงามมาก เข้าใกล้แล้วก็เลียหลังนางกวางตัวเมียมันอยู่เป็นประจำ พาวัวก็มันกลัวราชสีห์เพราะเป็นสัตว์ร้ายที่กิน สัตว์เป็นอาหารเหมือนกัน ก็มีความตกใจก็ทำให้น้ำนมที่เคยให้ลดน้อยลง นี้ฝ่ายคฤหบดีนั่นก็ แนะ นายโคบาลนั้นว่า วิธีจะกำจัดราชสีห์ได้หาไม่ยาก ให้หายาพิษชนิดหนึ่ง เพราะ นางกวางตัวนี้ก็เชื่อง นายโคบาลนั้นเข้าใกล้ได้ จับต้องได้ ให้หายาพิษชนิดหนึ่งทาหลังของนาง กวาง วันหนึ่งทาครั้งหนึ่ง ทาหลายหลายวัน ทา 3-4 วันแล้วก็ไอยาพิษที่ติดอยู่ที่หลัง มันก็ยังมีพิษแก่กล้า นายโคบาลก็ทำเช่นนั้น ควาย ราชสีห์ โดยไม่รู้ ว่าถูกเขาคิดฆ่าทางอ้อม พอออกมาพบนางกวางน้อยก็เข้าไปใกล้เคียง เรียกว่ามีความรักใคร่ ก็เลียตามที่เคยเลียมา เลียหลัง พอเลียไปไม่เท่าไหร่ ยาพิษก็ซาบซ่าน เข้าในร่างกาย ราชสีห์นั้นก็ตาย เรื่องนี้ ก็เป็นอัน นั่น เป็นเพราะอะไร ก็คือราชสีห์นั้นเป็นผู้ติดในรูปของนางกวางรักใคร่นางกวาง ก็ต้องตายด้วยยาพิษ นี่พระองค์ยก เรื่องมาในพระสูตรมา ตัดไว้ แล้วนำมาเล่าให้ฟังกัน นี่โทษของการติดในรูป ในรส ก็อย่างอื่นๆในเสียงอะไรก็มี แต่เพียงสองเรื่องนี้ ก็พอจะเป็นอุทาหรณ์ให้เราเข้าใจถึงโทษของกามคุณทั้งห้า การที่เรา จะ ตัดสังโยชน์ได้ เราก็จะต้องเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ไม่มีอะไร หรือติดอยู่ที่ใจเสียดาย เรียกว่าอะไร ต้องยอมสละจริงๆทุกอย่าง เราคิดอยู่ในจิตมีสติระลึก พอเห็นอะไรชอบก็ละอย่าไปเสียดายมัน เราจะกินอาหารก็เหมือนกันมันจะอร่อยแค่อร่อยไปอาหารบางอย่าง เราก็ละไปใจคิดว่านี่เราละรสเราจะไม่ติดในรสถ้าเราติดในรสหรือติดในรูป เราก็จะเป็นผู้ติดอยู่ในสังโยชน์ เมื่อสังโยชน์ผูกเราไว้เราก็ไปพระนิพพานไม่ได้ ตลอดถึงเสียง รูปรสตลอดถึงกลิ่นถึงเสียงถึงโผฏฐัพพะที่กระทบกาย สิ่งที่กระทบกายเรา แดดจะร้อน เราก็อยู่ได้ โดยไม่บ่น จะหนาวจัดเราก็อยู่ได้โดยไม่บ่นว่าหนาว เราจะนอนในที่บนพื้นกระดานไม้กระดานเฉยๆโดยไม่มีอะไรปูให้หนาว มันจะเจ็บเนื้อเจ็บกระดูกบ้าง เราก็จะไม่บ่น เรารู้ว่าเรากำจัดโผฏฐัพพะ เราจะไม่เยื่อใย เราทำได้อย่างนี้ เมื่อกามคุณทั้งห้าเราไม่ติดอยู่ในสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ติดในรูปไม่ติดในเสียงไม่ติดในกลิ่นไม่ติดในรส ไม่ติดในโผฏฐัพพะ และอารมณ์ความรักความใคร่ความพอใจที่จิต เราก็ขจัดออกไปเรื่อย จนจิตมันว่างได้ มากขึ้น โอกาสของความหลุดความพ้น ของการสัมปยุตธรรม มันก็จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเกิดแล้วถ้าเรารู้จักถึงตัวที่จะให้เกิดสังโยชน์ ก็คือกามคุณห้า เราตัดกามคุณห้าได้สังโยชน์มันก็ต้องลอยขึ้นมา เมื่อทำสัมปยุตเมื่อลอยขึ้นมาแล้ว เราก็ เข้าถึงพระนิพพาน เมื่อละสังโยชน์ได้ หมดสิ้นทั้งจิตก็เข้าถึงพระนิพพาน พระนิพพานนั้นมีสองอย่าง นิพพานแล้วยังมีชีวิตอยู่เรียกว่านิพพานเป็นพูดง่ายๆนิพพานเป็น นิพพานแล้วยังมีชีวิตอยู่คือนิพพานเป็น ถึง นี่นิพพานเป็นนั่นคืออย่างคือหมดอาสวะกิเลส จากจิตนั่นเอง แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในวิบากของโลกมนุษย์ จนกว่าจะหมดกรรมของวิบากนี้ แล้วก็นิพพานตาย นิพพานตายในขันธ์ทั้งห้า ดับ และไม่เกิดขันธ์อีกต่อไป เพราะไม่มีเครื่องร้อยรัดคือสังโยชน์ เครื่องร้อยรัดนั่นคือสังโยชน์ ธรรมะจบเพียงเท่านี้